คืออะไรวะ
ไปไหน
เนสกาแฟครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่ใช่
<laughs> ไปไหนคะ
เดี๋ยวไปฉีดวัคซีนต่อ เนี่ย ฮิโรโนะ ฮิโรโนะของผม
เริ่มอีกแล้วค่ะคุณรัชตะเริ่มอีกแล้ว
เฮ้ยแต่ซอนอะไรสวยจริงดูดิ นี่อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นเหมือน
จะเอาอีก
secret ของไอ้เวิร์นอะไรวะเนี่ย
เล็งอะไรละ
คนนี้ อันนี้โคตรเท่อะ
เอาอีกแล้วเหรอ
มันจะมีที่วางไงต่อไป
ยังไม่จบนะคะยังไม่จบนะคะยาวไปยาวไป
โอ้เต็มเลยวะเนี่ยดูดิ อันนี้ก็สวย
ดูนะคะคุณเด็กชายรัชตะเริ่ม
ทั้งแก๊งเลย
สนุกสนานกับ นี่เรา
อุ้ยตีก็น่ารัก
ให้เลือกหนึ่งอัน
หนึ่งอันเหรออันนี้กัน
อันนี้อะไรอ่ะ
สติทเนี่ย เออคิตตี้ก็น่ารักคิตตี้ก็ชอบ
ยาวไปยาวไปคุณรัชตะ
โอ้ กดแล้วโดนแล้ว